สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับกับเพจร้านปอเกษตรรุ่งเรืองนะครับ อ่าวันนี้ก็มาอธิบายนะครับถึงในกรณีที่ตะกร้อวาล์วนะครับสเตนเลสหรือเป็นตะกร้อวาล์วพลาสติกนะครับที่ขาดบ่อยๆนะครับทำให้แรงดันของเครื่องยนต์นะครับลดลงนะครับเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยเอาผมสรุปให้ง่าย ๆนะครับ อ่าเกิดจากนะครับสายนะครับสายสายที่ฉีดพ่นนะครับ สายที่ฉีดพ่นนะครับ อ่าบางเจ้าอ่าใช้สายฉีดพ่นขนาด แปด มิลนะครับ ไม่รู้ก็ซื้อเอาที่ถูกไว้ก่อนนะครับ เอาที่ถูกไว้ก่อนนะครับ ก็เลยจะซื้อมาประมาณ แปด มิลนะครับ สายสายจะมี สอง ประเภทครับ แปด มิลกับ สิบ มิลนะครับ สายฉีดพ่นฮอร์โมนนะครับ แปด มิลกับ สิบ มิล แล้วก็ความหนา สาม ชั้น ห้า ชั้นแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ราคานะครับอ่าสมมุติว่าลูกค้าใช้ปั๊ม สาม สูบตัวนี้ไดมอนด์ขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ ใช้สาย แปด มิลนะครับกับเครื่องยนต์ เก้าจุดห้า แรงม้าเบนซินหรือดีเซลก็แล้วแต่นะครับ อ่าแล้วก็ใช้ปืนนะครับปืนฉีดนะครับประเภท ประเภทรูเล็กนะครับ มาตรฐานทั่วไปที่ลูกค้าใช้ก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ รูเล็กๆขนาดนี้นะครับ เวลาเราใช้ปืนเล็กๆนะครับ ไม่ว่าจะฉีดสองสายหรือสายเดียวนะครับ ส่วนมากลูกค้าต้องการที่จะฉีดให้ไกลที่สุดนะครับ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ อยากให้ไกลที่สุด ก็เลยนะครับ ก็เลยเร่งเครื่องให้สุดนะครับ เร่งเครื่องให้สุด เร่งเครื่องให้เยอะๆนะครับ แล้วก็ปรับ pressure ให้ลงเยอะๆนะครับ เพื่อต้องการแรงดันที่ไกลๆนะครับ แล้วต้องการแรงดันที่ไกลเกิดอะไรขึ้นกับตัวตะกร้อวาล์วที่ทำให้มันขาดนะครับ ก็เกิดจาก เกิดจากน้ำที่เข้าไปจำนวนมหาศาลนะครับ ที่เข้าไป ตอนที่ตอนที่ปั๊มทำงานนะครับ มันจะหมุนแบบเนี้ย แล้วก็มันจะดูดทางด้านหน้านะครับสามช่องด้านหน้าจะเป็นช่องดูดนะครับสามช่องด้านบนจะเป็นช่องที่คายออกนะครับ ช่องที่คายออก น้ำปริมาณมหาศาลคายออกไปในท่อแปดมิลรูเล็กๆขนาดนี้ครับ แล้วก็ต้องไปรีดกับหัวที่รูขนาดเล็กเข้าไปอีกนะครับ มันก็ทำให้แรงดันในเครื่องนะครับ ไม่สัมพันธ์กับตัวสาย ไม่สัมพันธ์กับหัวฉีดหรือปืนฉีดทำให้ตะกร้อวาล์วที่เป็นสปริงสเตนเลสทนไม่ไหวนะครับ ทนไม่ไหวต้องขาดในที่สุดนะครับ ทำให้น้ำไม่แรงในที่สุดนะครับ นั่นคือสาเหตุหลักๆ ก็เกิดจากสาย แล้วก็ปืนฉีด แล้วก็การปรับ pressure โดยที่ต้องการให้แรงดันน้ำเยอะๆ โดยที่เราไม่รู้ว่าทำให้ตะกร้อวาล์วมันขาดบ่อย แล้วก็ตัวที่ตะกร้อวาล์วขาดบ่อยอีกประเด็นหนึ่งเกิดจาก อายุการใช้งานนะครับ แล้วก็การฉีดพ่นสารเคมีบ่อยๆนะครับ สารเคมีบางตัวมันจะกัดกร่อนพวกสเตนเลสนะครับทำให้ขาดได้ด้วยนะครับ อ่านะครับ อธิบายไปเบื้องต้นง่าย ๆนะครับ ทีนี้อีกสาเหตุหนึ่งที่น้ำไม่แรงน้ำไม่ขึ้นนะครับ เกิดจากกระบอกสูบ เกิดการถลอกนะครับ เกิดการถลอก การที่กระบอกสูบถลอกเกิดจากอะไร อ่า มาดูนะครับ ทุกทุกตัวของเครื่องถ้าเป็นแบบอัดจาระบีนะครับ มันจะมีไอ้พลาสติกใสๆเนี่ย ไอ้นี้คือไว้กันฝุ่นนะครับ แล้วก็เศษทรายไม่ให้ลงไปในกระบอกสูบในเวลาเครื่องยนต์ที่ในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานนะครับ เวลาจาระบีเราอัดไม่ถึงนะครับ เนี่ย อันนี้จาระบีก็ไม่ถึงนะครับ ช่องจาระบีเขาจะอัดช่วงที่เครื่องยนต์ทำงานนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ลงนะครับ นะครับ ต้องอัดจาระบีในขณะที่เครื่องยนต์หมุนอยู่แบบนี้นะครับ เราก็ต้องหมุนตัวนี้ลงไปกดลงไปนะครับ แล้วก็เติมซ้ำ นะครับ พอเติมซ้ำจาระบีมันเข้าไปมันจะมันจะลดความร้อนของกระบอกสูบนะครับ เพราะกระบอกสูบมันมาเสียดสีกับลูกยางซีลด้านในนะครับ เมื่อไม่มีจาระบีจาระบีแห้ง แล้วก็ มีเศษฝุ่นเศษทรายไปเกาะนะครับ มันจะเกิดรอยนะครับรอยข่วนพอรอยข่วนแรงดันน้ำมันจะลดลงทันทีนะครับ เพราะว่าตัวนี้ <coughs> มันจะขับเคลื่อนเหมือน เหมือนการอัดลมนะครับ อัดลมวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเพื่อหาแรงดันนะครับ ในเมื่อกระบอกสูบเกิดรอยถลอกมันก็จะเป็นแผลแล้วก็น้ำไม่แรงในที่สุดนะครับ ทีนี้ ต่อไป อันดับต่อไปนะครับ ที่น้ำไม่แรง น้ำไม่แรงเกิดจากอะไรบ้าง เกิดจากตัว pressure มีปัญหานะครับ pressure ปรับ ไม่ลงนะครับ แล้วก็มีขยะอุดในช่องนี้นะครับ ในช่องนี้ ในช่องตัว pressure อาจจะเป็นกระบอกกลมหรือเป็นแท่งแบบนี้นะครับ แล้วแต่แล้วก็ ตัวเศษขยะนะครับ ไปอุดอยู่ที่ตะกร้อวาล์วไปค้ำอยู่นะครับทำให้น้ำออกไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันสูญเสียแรงดันไปหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าปั๊มมันมีตัวตะกร้อวาล์วหกตัวนะครับ เมื่อสูญเสียไปหนึ่งตัว มันจะทำงานไม่ได้น้ำไม่แรงในที่สุดนะครับ โอเคนะครับขออนุญาตเป็นคลิปสั้นๆนะครับสี่นาทีกว่านะครับกับเพจร้านปอเกษตรรุ่งเรืองนะครับ สนใจปั๊มเซรามิกไฮดรอลิกนะครับแบล็กเวลนะครับ หรือปั๊มชนิดต่างๆนะครับ ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก สี่ สาม เก้า สาม ห้า ห้า นะครับ สวัสดีครับ